มัน ตาย ตาย ไม่ใช่แล้ว ผมแม่แล้วรู้นะ โอ้พี่น้อง เจองานเหนื่อยครับวันนี้ ก็ถ้าวิ่งอีกสักสามสี่รอบนะฮะ นี่น่าจะรอดนะ ดูเอาฮะโอ้โห ยับพี่น้อง ตามสบายนะตามสบาย เย้ มาครับวันนี้จะมี คนขับรถนะคนใหม่ของ ทีมงานตัวหนึ่งนะฮะ ขับเจ้าน้องมาทับทิมนะ ไปจูชื่อว่าใครขับ ยะ ประมาณนี้คลาสอะ ประมาณนี้ โอ้ เดี๋ยวเราติดตามฮะว่าคนที่ขับนี่ใครนะฮะ มาครับ เดี๋ยวหาที่หลบก่อน อ้าว อะไรนี่ เดี๋ยว อย่า ไม่ใช่ละมั้งนี่ โอ้หมอตานะช่วงนี้ก็จะเพลาเพลา เพลาเพลาคันเร่งนะ โอ้ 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 สองรอบครับ ร่องนี่ลึกเลยโอ้โห ตาย แบบนี้ มาดูรถแรงประจำทีมงานฮะ หมดไม่หมดหมดไม่หมดครับ หมดไม่หมด โอ้โห รถเสียนนท์นี่ผ่านไปได้นะฮะ โอ้ ทางแบบนี้เหมือนกับการ มันทั้งหนืดทั้งจมฮะแล้วก็ร่องก็ลึกฮะ ถ้าไม่มีแรงดึงถ้าตึง ถ้าตึงคันเร่งแล้วไม่มาก็ถือว่าจบนะ ต้องอาศัยเจ้าบ่อทองเนี่ยนะช่วยทำทาง โอ้ แม่จะใกล้ชิดกันเกินไปหัวนะ เอาสักขนนักแข้งนี่กระตุกเลยโอ้โห อ่ะรอชมคันต่อไปครับ มันก็มีทั้งทางง่ายแล้วก็ทางยากทางลำบากฮะทางหนืดนะ ก็ผสมผสานกันไปฮะ มันก็เหมือนกับรสชาติของชีวิตนะ บางวันก็เผ็ดร้อนนะบางวันก็อยากกินของหวานนะ อุ้ยอุ้ย โอ้ เดี๋ยวรอชมฮะ หลังเจ็ดอีว่าจะไปรอดไหม ร้อนครับพี่น้องวันนี้ ร้อนก็ดีดีกว่าฝนนะ เอา ไปไหน อ๋อ รอไอ้คันมะนาวมานะน้องมะนาว โอ้ ร้อนจริงพี่น้องตับแตกเลยดีกว่าฝนตกครับ ฝนตกแล้ววิ่งงานไม่ได้ ทุกคนร้อนแต่สู้ไม่มีถอยครับงานนี้ อยากให้มันเสร็จครับ พอเสร็จแล้วก็จะได้สบาย
ที่กลับรถหน่อย
อะไร ได้
รถไหนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้กระทำตัวนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ไม่กองพิษ
ไปฮะ เอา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 โอ้โห โอ้ย เหลือเหลือ โอ้ เจ้าคือเฮ็ดบาปปล่อยแท้ เอา เดี๋ยว นิสัย เจ้าคือมาเฮ็ดทาง โอ้มันสิรอดบ่ มารอติดตามฮะคนขับคนใหม่ฮะ ของเจ้าทับทิมคันน้ำเงินเนี่ย จะรอดหรือจะร่วง โอ้ ไม่ใช่ละมั้ง ไม่ใช่ละมั้งเกียร์สองไม่ใช่ละมั้ง ตาย ตาย ไม่ใช่แล้ว บ่แม่นแล้วรู้นะ ตายแล้ว อะไรนี่ ทำอะไรนี่ โอ้ โอ้เกินไปวะนะ โอ้ตาย ตายครับพี่ตาย ลูกพี่เล่นกดสองยังสี่ตาย โมเมน มารอชมเจ้านุ่มเย็นนะฮะเป็นคันสุดท้ายฮะ ทางนี้เป็นทางบ่อนรกบ่อตื้นนะ <laughs> พอพูดไปนะนรกบ่อตื้นนะตรงนี้ดับเกือบทุกคันนะ ก็เกือบจะไม่รอดนะ ก็ต้องปาดทำทางเกือบทุกเที่ยวฮะตรงนี้ ถือว่าเป็นความลำบากฮะของรถดำนะ ไหนจะต้องบืนนะ ไอ้ตึงก็ตึงนะ หมอตาลมาแล้ว แต่รู้สึกว่าช่วงนี้นะหมอตาลจะเบาคันเร่งไปนะฮะจะไม่ค่อยกดเหมือนแต่ก่อนนะ รู้สึกจับเพลาๆนะฮะ โอ้เกินไปวะนะ จะไม่แรงสั่งได้เหมือนแต่ก่อนนะเริ่มเบาคันเร่งฮะ มามาดูเจ้าทอทงกันนะ โอ้ โอ้เราจะสับสามมานะนะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวให้นี่ไปกับเทพหนึ่งก่อน เฮ้ย มามาดูส่งท้ายด้วยเจ้าหนุ่มเย็นครับ เกินไปวะนะ ก็ไม่รอดนะติดเกือบทุกคันนะตรงนี้ โอ้ โอ้ เดี๋ยวได้ไปดันที่กลับรถนี่หน่อย ที่กลับรถ ไปแล้วฮะโอ้ มามาดูเจ้าน้องมะนาวนะส่งท้ายแล้วกันนะพี่น้อง โอ้ตรงนี้ จุดนรกแตกครับตรงนี้ ติดกับทุกคันนะ ไม่รอดฮะเนินเนินตึงๆแบบนี้ อ่า ยังไม่หมดลมหายใจนะ ไปเลย มาส่งท้ายอะความแรงของเจ้ามะนาว โอ้โห โอ้ ไม่หมดครับน้องมะนาวนี่ ประมาณเนี้ยนี่ก็โอ้โห ก็อย่างที่เห็นนะ เส้นทางก็มีความลำบากแตกต่างกันฮะ สู้ต่อไปทีมงานโทหนึ่งฮะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามและก็แชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ